แท้ นี่คือแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์ค่ะ
หนักเท่าไหร่ครับหนักเท่าไหร่
ประมาณ2 กิโล
ไม่แคมูลหนักเท่าไหร่
เดี๋ยว
หนักกว่าหนูอีก2 กิโล
ไม่ใช่ละเราจะท้าเด็กๆค่ะ
มีใครบ้างคะเด็กจิ๋วคะ
น้องพิมพ์
น้องพรีมพี่เคนจินนี่ระดา
พี่เคน
และก็แพรค่ะ
มีเด็กทั้งหมด5 คนนะคะ
ถ้า 5 คนให้5 นาที
5 คนให้เวลา5 นาทีถ้าเกิดว่าใน5 นาทีนี้สามารถกินแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นนี้หมดคือหมดต้องทั้งหมดเลยนะผักผลไม่กิน
หมดเลยนะ
ห้ามมีเศษเหลือเลยแม้แต่ซอส
จะได้ 1,000 โดย 1,000 นี้คือ
ที่แบ่งเหรอ
หารกัน
ใช่หารกัน
โอ้คิดว่าจะให้คนละ 1,000
5 คนคนละ 200
อ๋อเดี๋ยวยังไม่หมดเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย
อ๋อเป็นไฟอยู่ไหนอ่ะ
ไปกินหมดไปเลยนะคะขอแข่งเป็น 6 นาที
เดี๋ยว เอาจานก่อนจาน
นี่ต้องเทตรงนี้เลยฮามูล
มีเฟรนช์ฟรายมาด้วยนะคะ
โอ้โห
แข่งเป็น7 นาทีแล้วกันค่ะ
เขาขอ7 นาทีเพราะมันมีเฟรนช์ฟรายด้วย
ใช่
อ่ะก็ให้เขาละกันเพราะว่าเด็กผู้หญิงนะน่าสงสาร
ครับแต่เรามีพี่เคนนะ
แต่ว่าพี่เคนแค่คนเดียว
ไม่พี่เคนเขาบอกว่า ถ้าเร็วเกินไปมันจะไม่ได้ลิ้มรสความอร่อยเขาขอลิ้มรสความอร่อยนิดนึง
ตอนนี้5 นาทีให้2,000 7 นาทีให้1,000หน่อย
5 นาที
5 นาที เอา7 นาทีแต่ว่าถึง7 นาที 7 นาทีเหอะเพราะว่าถึง7 นาทีถ้าเกิดมันได้อย่างไรก็ได้ 1,000 แต่ว่าถ้าเกิดว่า 5 นาทีแล้วมันไม่ได้อาจจะไม่ได้เลยไง
5 นาทีไม่อาจจะไม่ได้
<laughs> โอเค 7 นาทีเด็กๆมั่นใจไหม
7 นาทีอันนี้แบบเขา ไม่มั่นใจ
ไม่
ไม่มั่นใจค่ะ
ต้องแบ่งทีมออกเป็นสองฝั่งก็คือฝั่งหนึ่งจะต้องช่วยเคลียร์เฟรนช์ฟรายส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะต้องทานเบอร์
ฮะ
เบอร์เกอร์ต้องมี
เกอร์
เอา
3 คน
ไอ้คนกินเฟรนช์ฟรายจะไม่ได้กินเบอร์เกอร์เหรอหรืออะไร
หมายถึงทานเบอร์เกอร์ก่อนแล้วค่อยทานเฟรนช์ฟรายอะค่ะ
มัน เฮ้ยแกมูลเดี๋ยวป้าแข่งด้วยได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่
ป้าอยากกินอ่ะเพิ่ม1 คน6 คน
6 คนเหรอ
ก็เป็น10 นาที
โอ้ดีเลยค่ะเวลาจะได้
10 นาที 10
แต่ว่าถ้า
เฮ้ย 6 คนไม่10 นาทีหรอก
6 คน7 นาทีแต่ว่าถ้าได้เงินป้าไม่ต้องเอา
เท่าเดิม มา 1 2 3เราเดี๋ยว
ฮะ ไม่
เราการจับเวลาดูจับเวลาจับเวลา
ตอนนี้เลย
หั่นก่อนเลยหั่นก่อนเลย
ยกประโยชน์ให้จับเลยไป
ยกมาให้เขามาเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วพี่เกเร็วๆกินเลยกินเลย
ไปที่ด้วยที่บนโต๊ะกินด้วยนะโต๊ะเราสะอาดอ่ะกินโอ้โหจินนี่ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆค่ะ
ไม่ได้ทำเพื่อ 1,000 แต่ทำเพื่ออาหาร
ผ่านไปแค่ 10 วิ โอ้ย
อุ้ยน่ากินมาก
น่ากินมาก โอ้ เคนอ่ะระดาอ่ะเร็ว
โอ้ my god
อร่อยไหมพี่เคนอร่อยไหม อร่อย
อร่อย
ความหวังของหมู่บ้านครับความหวังของหมู่บ้าน
เหลือเวลา4 นาที
หมดเวลาไม่ได้เงินแต่ทานต่อได้ใช่ไหมครับ
ได
ได้
โอ้ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมคะบรรยากาศก็เงียบงันเพราะว่าทุกคนตั้งใจอยู่
กิน
ตอนนี้เหลือเวลาอีก3 นาทีครึ่ง หลังจากนี้จะต้องถ่ายคลิปด้วยนะคิดว่าจะสลบกันหมดไหม ถ่ายไหวไหม ซอสพริกเผ็ดจริงๆด้วยป๊าป๊า2 นาที 40 วินาที
ครึ่งทางครึ่งทางละแล้วละแล้ว
ไม่ได้ปังชัวร์
จินนี่ในปัง <laughs> จินนี่ทุ่มสุดตัวด้วยเฟรนช์ฟราย
ได้เรื่องขนมปังเยอะ
ในนั้นมันมีอะไรบ้างอ่ะมีผักใช่ไหมคะ
เอา
มีหอมทอดอันนี้รู้สึกจะเป็นมะเขือเทศทอดนะ
เนื้อนะ เอากินขนมปังเอง
ใช่ไหมพี่เคนโอ้ยพี่เคนจะหมดแล้วชิ้นนั้น แพรเงียบเลยแพรเป็นไงบ้างลูกหนูจะแย่ยังปูถ้าแพรกินหมดชิ้นเนี้ยป้านับถือแล้วล่ะเพราะว่า สำหรับแพรถือว่าเป็นงานใหญ่หลวงของชีวิตละ
ฟันโยกอะค่ะ
ฟันโยกตายแล้วป้าลุงโอ
ฟันโยกเหรอ
ฟันเขาโยกเลย
เอาล่ะ ชิ้น1/4หมด
มาอ้าว ยังมีอยู่ค่ะพี่เคนนะพี่เคนบอกว่าขอตายดีกว่า
ยังไงพี่แพงกลัวหน่อย
เวลาของเรานะคะตอนนี้เหลืออีก52 วินาทีไม่มีทางอ่ะดูจากสภาพแล้ว
โอ้ยแล้ว เอางี้ไม่มีทางกินหมดหรอกเราค่อยๆกินรับรสชาติดีกว่า
กินนี่ เราจะไป
อีก30 วินาทีค่ะแล้ว 1,000 เลยนะ 1,000 เลยนะ
บอกพูดไม่ได้ บอกพูดไม่ได้แล้วพูดใหม่ได้เหรอเว้ย
อะไรจีนี่พูดอะไรจีนี่10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะหมดเวลาป๊าหมดหรือเปล่าไม่หมดป๊าก็ไม่หมด
ไม่หมดหรอก สู้พี่เคนไม่ได้ไม่สำเร็จภารกิจไม่สำเร็จนะคะ
น้ำตาจะไหล
เดี๋ยวพี่เคนถามพี่ถ้าอีก1 นาทีหมดไหมครับอีก1 นาที
ไม่น่าไหวครับ
ไม่น่าไหว อ่ะเก็บเงินอดเสียใจด้วยเด็กๆ
1,000 บาทนะคะอดไปน่าสงสารจริง
ขาดไป 2/4ได้500นะครับ
ไม่ได้ครับ
จะบอกให้ว่าร้านนี้เขามีแบบว่าแบบไซส์8 โลอ่ะกิน9 นาทีแล้ว3 คนหูยเงี้ยยิ่งไม่มีทางเนาะนี่ขนาดกินตั้งกี่คนเนี่ย6 คนยังไม่สำเร็จเลยอ่ะอันนั้นนะถ้าเกิดสำเร็จนะเขาให้ตั้ง10,000เนี่ย
อุ้ยถ้าเราได้10,000เลยกินหมดแน่นอน
ไม่ต้องพูดเลยไม่มีทาง
กลับบ้าน
อ่ะโอเคค่ะวันนี้นะคะลากันไปก่อนถือว่าภารกิจของเราเฟลล้มเหลวอ่ะลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
ล้มแล้ ว รอยยิ้มยิ้มรอยยิ้ม
แค่บอกกินไปชาติหน้าเลย